พระยาศรีโคตรบอง มหาวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่แค่นิทานจากพงศาวดารของไทย ลาว และเขมร พระยาศรีโคตรบอง มีร่องรอยในนิทานพื้นบ้านทั้งของไทย ลาว และเขมร โดยทั้ง3เวอร์ชั่นต่างก็มีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ยังมีเค้าโครงของพระยาศรีโคตรบองให้ได้เชื่อมโยงถึงกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในยุคหนึ่งพระยาศรีโคตรบองทรงมีอิทธิพลอย่างมากในลุ่มแม่น้ำโขง ในนิทานอิงประวัติศาสตร์ของลาวได้กล่าวว่า เมื่อนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยาก มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าท้าวศรีเป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง ถึงพ่อแม่จะทุกข์ยาก แต่ก็เป็นห่วงอนาคตของลูกชาย จึงได้นำเอาลูกชายไปบวชอยู่วัดตั้งแต่อายุ10 ขวบ จนอายุได้18 ปี ก็ลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาส อยู่เรือนเลี้ยงพ่อกับแม่ แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน พ่อกับแม่ก็เอาเสียงสีไปมอบให้เป็นผู้รับใช้ของบ้านพญา มีหน้าที่ตัดหญ้าเลี้ยงช้างม้า และไปตักน้ำมันยางมาทำกระบองใต้ ด้วยเสียงสีมีลักษณะรูปร่างผอมบาง เหล่าคนใช้จึงมอบหน้าที่ให้เสียงสีเป็นผู้หุงข้าวรอเพื่อนที่ไปตัดไม้อยู่กลางดง ทุกครั้งที่เสียงสีได้ออกไปกับขบวนตัดไม้ยาง ก็จะเป็นผู้นึ่งข้าวแต่งกับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พอข้าวสุกดีแล้ว แต่ไม่มีไม้กระด้ามควัดข้าว ท้าวเสียงสีจึงเอาพระออกไปหาตัดไม้มาทำเป็นไม้กระด้าม โดยบริเวณนั้นมองไม่เห็นอะไรที่พอจะนำมาทำไม้ได้ จึงมองไปเห็นตอไม้งิ้วดำขนาดใหญ่ เท่า3คนโอบ มีกิ่งขนาดพอเหมาะโผล่ขึ้นมา จึงรีบตัดมาทำเป็นไม้กระด้าม แต่พอท้าวเสียงสีเอาไม้กระด้ามไปใช้ เมื่อถูกข้าวข้าวก็ดำ เสียงสีกลัวความผิด หากจะทิ้งก็เสียดาย จึงตัดสินใจกินข้าวส่วนที่ดำจนหมด ส่วนข้าวที่ดีก็เก็บไว้ให้เพื่อนกิน เมื่อเสียงสีกินข้าวดำนั้นหมดแล้ว ก็รู้สึกว่าร่างกายมีกำลังวังชาอย่างน่าแปลกประหลาด จึงลองผลักต้นไม้ขนาดใหญ่ ต้นไม้นั้นก็ล้มอย่างง่ายดาย ท้าวเสียงสีดีใจ คิดหยอกล้อเพื่อน จึงดึงเอากิ่งต้นยางใหญ่ลงมา แล้วนำกระติบข้าวห้อยไว้ปลาย และปล่อยกิ่งไม้กลับไปตามเดิม เมื่อเพื่อนกลับมาจากตัดไม้ จึงถามว่าทำไมวันนี้มีแต่กลับไม่มีข้าว ท้าวเสียงสีจึงชี้ไปบนปลายต้นยางขนาดใหญ่นั้น พร้อมกับหัวเราะ ทุกคนต่างพากันตกใจ ในขณะที่ทุกคนทั้งตกใจทั้งแปลกใจนั้น ท้าวเสียงสีก็เอามือดึงต้นยางลงมาจนปลายถึงดิน แล้วจับเอากระติบข้าวนั้นมาให้เพื่อนกิน ตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของเสียงสีก็ดังไปทั่วเมือง จนทำให้พญาสนใจ พญาได้นำเสียงสีไปคล้องช้างด้วย พอเห็นช้างป่า เซียงสีก็ออกไปจับช้างมามอบให้พญาโดยง่าย จนพญาคิดว่าท้าวเซียงสีนั้นไม่ใช่คนธรรมดา จึงนำเอาเรื่องนี้ไปทูลพระเจ้าแผ่นดินที่อยู่เวียงจันทร์ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับช้างป่ากำลังเข้าทำลายบ้านเมืองนครเวียงจันทร์อยู่ โดยช้างป่าได้เข้ามาอาละวาดทำลายไล่ฆ่าประชาชนทั่วเมือง ท้าวเซียงสีจึงขันอาสาไปปราบช้าง แต่ก่อนที่จะขึ้นไปเวียงจันทร์ท้าวเซียงสีจึงเข้าไปในป่า เพื่อเอาไม้ดำที่ทำไม้กระด้ามนั้นมาทำเป็นค้อนกระบองถือเป็นอาวุธประจำตัว ท้าวเซียงสีสู้กับช้างนับล้านตัวอยู่ในนครเวียงจันทร์เสียงฟาดค้อนของท้าวเซียงสีฟาดใส่หัวช้างดังปานเสียงภูผาถล่ม เมื่อถูกช้างตัวใดก็กระเด็นไปทั่ว เมื่อหัวหน้าช้างเห็นแบบนั้น จึงสั่งให้ฝูงช้างหยุด แล้วหัวหน้าฝูงช้างก็เข้ามาต่อสู้กับท้าวเซียงสีถึง3 วัน 3 คืน หัวหน้าช้างพ่ายแพ้ต่อท้าวเซียงสีจนตาย แล้วพวกช้างที่เหลือก็แตกกระจายเข้าป่าไม่ออกมาอาละวาดบ้านเมืองอีก เจ้าแผ่นดินเวียงจันทร์พอใจในความเก่งกล้าสามารถของท้าวเซียงสี จึงยกลูกสาวให้ และแต่งให้ท้าวเซียงสีเป็นพญาศรีโคตบอง ทั้งมอบเมืองที่ท้าวเซียงสีอยู่ ให้เป็นเมืองศรีโคตบองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อพญาคนเก่าถูกปลดออกจากอำนาจก็มีความเสียใจ แล้วเกิดความอาฆาตพยาบาทต่อพญาศรีโคตบอง จึงขึ้นไปเวียงจันทร์ปลุกปั่นสร้างเรื่องว่าพระยาศรีโคตบองจะขึ้นมาตีเอาเมืองพ่อตาอยู่ที่เวียงจันทร์เมื่อเรื่องนี้เข้าถึงหูของพระเจ้าแผ่นดินจึงเกิดความหวาดกลัว และได้เรียกเอาลูกสาว ซึ่งเป็นมเหสีของพญาศรีโคตบองขึ้นมาปรึกษา เพื่อเอาใจพญาศรีโคตบอง เจ้าแผ่นดินเวียงจันทร์จึงเปลี่ยนชื่อนครเวียงจันทร์มาเป็นนครล้านช้างเวียงจันทร์เพราะลูกเขยปราบช้างได้ล้านตัว พอมเหสีกลับมาอยู่กับพญาศรีโคตบอง ก็มีแต่ถามว่าพญาศรีโคตบองเก่งกาจสามารถไม่รู้ว่ามีอันใดจะเป็นจุดอ่อน เพราะนางจะเป็นผู้ระวังภัยช่วย พระยาศรีโคตบองก็บอกว่า อันตัวเรานี้ไม่มีอันใดจะทำลายให้ตายได้ ปืนผาหน้าไม้ ฟืนไฟ หรือเอาจมน้ำก็ไม่ทำให้ตาย เว้นเสียแต่ว่าจะเข้ารูเก่า เมื่อรู้ดังนั้นแล้ว นางเขียวค่อมจึงรีบนำไปกราบทูลผู้เป็นบิดาให้ทราบ พระเจ้าแผ่นดินล้านช้างเวียงจันทร์จึงแต่งให้เสนาอำมาตย์แปลงห่วงยนต์วางหอกอยู่ห้องถ่ายหนัก พอก้อนอาจมตกลงถูกสายห่วงยนต์ ลูกห่วงยนต์ก็จะพุ่งขึ้นไปเสียบทวารหนักทันที เมื่อตระเตรียมดีแล้ว ก็อัญเชิญลูกเขยพญาศรีโคตบองขึ้นไปเยี่ยม ทั้งจัดห้องนอนห้องกินห้องถ่ายพิเศษให้ พอตอนเช้าพญาศรีโคตบองเข้าห้องขับถ่ายหนัก ลูกยนต์ก็พุ่งเข้ารูทวารจนถึงคอหอย ก่อนพญาศรีโคตบองจะขาดใจตายก็ได้สาปแช่งเอาไว้ว่า เมื่อใดพวกคนลาวไม่สร้างเมืองศรีโคตบองให้รุ่งเรือง เวียงจันทร์ก็จะรุ่งเรืองไม่ได้ และขอให้เมืองลาวรุ่งเท่าช้างพับหู เท่างูแลบลิ้นเท่านั้น จากนั้นพญาศรีโคตบองก็ขาดใจตาย แล้วเสนาอามาตย์จึงนำศพของพญาศรีโคตบองลอยแพลงไปที่เมืองศรีโคตบองเพื่อจัดพิธีเผา